สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนครับ สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่า มื้อนี้สิพาพี่น้องไปหาหน่อไม้ครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมนำกันเนาะครับ ว่ามันสิมีหน่อไม้ให้เฮาบ่ ไปลุ้นไปชมพร้อมๆ กันครับผม อีกหน่อหนึ่งพี่น้อง หน่อใหญ่เติบคือกันอยู่ครับ จะสับถึกหน่อน้อยเด้อเชฟ เอาหน่อน้อยไว้ เอาหน่อใหญ่
กลัวบ่ของ
หั่นละ โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย มางวดนี้บ่ผิดหวังครับ หน่อหนาม หน่อหนึ่งพูนอยู่ข้างในครับ เอ้ย ฟังเสียงเบาพี่น้อง ฟังเสียงเอา
โอ้ย
หน่อใหญ่ปานใด สองหน่อครับ
โอ้ย โอ้ย อ่อนอีกแล้วอะ
งามๆ ครับพี่น้อง หม่นเลยติ โอ้โห เอาปานนั้นเลยเนาะ
หน่อใหญ่เลย
เป็นอิหยังทางพู้นได้ยินแต่ตุ๊ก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  ว่าแต่ไก่ ว่าแต่ไก่กระตาก ตัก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 อยู่ นี่ครับป่าไผ่น้ำ ไผ่น้ำคักๆ เลยพี่น้อง เต็มถีบอยู่ เป็นอิหยังทางพู้นได้ยินแต่ตุ๊ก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  ว่าแต่ไก่ ว่าแต่ไก่กระตาก ตัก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 อยู่ นี่ครับป่าไผ่น้ำ ไผ่น้ำคักๆ เลยพี่น้อง เต็มถีบอยู่ เอาส่ำนั้นหนึ่ง เอาเลย เออ นั่นล่ะ นี่ สับข้างเทิงกว่านั้นอีกนะอ้าย นี่ครับ มันบังกอไผ่อยู่ นี่ครับ
ไปเผาซุป
หน่อหนึ่งพี่น้อง หน่อใหญ่ๆ เลยครับ ศอกหนึ่งพอดี ศอกกว่าไหม เข้าไปเลยเชฟ
จะน้อยนี่ หมดจะเอากาบมันไปนั่นเลยนะ
หน่อบักใหญ่เลยพี่น้อง ไปครับพี่น้อง หน่อหนามพอแล้วเต็มถุงแล้ว เดี๋ยวสิเอาไปเทไว้แล้วก็ สิมาไล่หาหน่อลวกครับ ได้หน่อลวกอีกจักถุงหนึ่งก็ กลับครับพี่น้อง สำหรับ มาตอนแลงๆบาดนี้
ของตัวอย่าง ไปเฮ็ด มันน้อยๆเด้
กำลังเฮ็ดหน่อไม้อยู่ครับ กำลังตัดออกอยู่มันยาวโพด นี่ครับหน่อไม้เฮา หน่อไม้หนาม อยู่ในสอบก็มี
หน่อน้อยมาใส่
เอาออกไปไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวโง่มาเอาหน่อลวกครับ หน่อหนามเต็มสอบจุลูแล้วบ่มีหยังใส่หน่อลวกเดี๋ยวไปเทหน่อหนามอยู่รถก่อนพี่น้อง ยังว่ามันมีแสงอยู่ นิดหน่อยก็ พยายามเอาหน่อลวกให้มันได้หลายที่สุดครับ มืดแล้วเด้นี่พี่น้อง แต่ว่าในกล้องโทรศัพท์แจ้งขนาด เอาหน่อหนามไปไว้แล้วก็บาดนี้ก็หน่อลวกพี่น้อง ลุยหน่อลวกกันต่อครับ แม่บ้านทาอยู่ข้างในป่า เดี๋ยว ฮ้องเพิ่นก่อน พูด อยู่ในป่าพี่น้อง เวลาตอนนี้ก็สิ6 โมงแลงแล้วพี่น้อง ใครอยู่แสงมันยังมีให้แน่จักนิดหน่อย พอได้เห็นหุง ก็สิเอาอีก จากถุงปุ๋ยหนึ่งถุงพายหนึ่งก็สิกลับแล้วครับ บัดนี้มาเอาหน่อลวกพี่น้อง โอ้เพิ่นตัดไว้แล้วครับ กองจุนพูนอยู่นี่ โอ้หน่องามๆเลยพี่น้อง พี่ทั้งพี่ โอ้หน่อใหญ่ๆยังงามๆเลย เบิ่งพี่น้อง มันสองหน่อ โอ้ย เดี๋ยวกอไม้อีกก้อนพี่น้อง กอนี้มีแต่หน่อน้อยๆครับ หน่อใหญ่อยู่ไส โอ้ยอวบดีเนาะ เฮ้ยบักหลายหน่อหนึ่ง 3-4หน่อพี่น้อง เบิ่ง ปาด หลายแฮงพี่น้อง นี่สองหน่อ หาอีก หากอใหญ่ๆอ่ะมันสิ หนอมันสิใหญ่พี่น้อง
ไปละ
มานี่ หนอหนึ่งสองหนอ
นี่ มันบอกกอไผ่สิวัน
ไปทางพุ่นติ
เนี่ยมาเอาก่อนดีกว่า
โอ้กอนี่คือหลายแท้ นี่เบิ่งนี่พี่น้อง งามๆเลยครับ มืดแล้วเด้อบาดนี้ได้ใส่แฟตแล้วครับ มีอีกบ่ ทางพี่ นี่นอนี่เอาบ่นี่
มันอะไร
นี่นอนี่น้อยนี่บ่เอาบ่เออ บ่เอาบ่เอาก็ไป ไปลุยต่อกอใหญ่ๆ ตัวนี้ยาวแล้วพี่น้อง
ถือเสียมในที่ละเสียม
เสียงกระซับไว้หันแล้วเดี๋ยวก็มาทางนี้ล่ะ
ออกไม่นั่งจริงว่ะ ออกเป็นหมอเขาไป
นี่ อู้หนอบักอย่างงามเลย พี่น้อง เบิ่ง อู้ย หักเลยล่ะ
อยู่ภูที่น่ะ จะอ่อนหลายหักเอาหักเอาเอาลงมาบ่ได้ครับ
<laughs> นี่ครับ หน่องามๆเลยพี่น้อง
พอละ เมื่อย
เมื่อยแล้วติ
เหงื่อแตก ถ่ายคอนเทนต์แหลบรีเทสกล้อง ขากล้องกับกล้อง
เออเดี๋ยวเอาดอก
เอาก็ถือไปนั่นก็
นี่ครับ เอาเชฟใส่นะ
แล้วออกไปเนี่ยลงไปถามคนนี้
วุ่นอยู่ข้างในคนครับนอพอดี โอ้เห็นบ่เนาะพี่น้องนี่ครับ นี่ครับได้แล้วนอหนึ่ง ตัวนี้เอาอยู่ว่าเอาอยู่พี่น้องหักเอา นี่ครับ มืดคักแห้งข้างในนี่ นี่ครับ เดี๋ยวจก ตัวนี้ จกเอาก่อนพี่น้อง นี่ครับผม มีแต่ห้อยเขาตัดพี่น้อง เลือจากเขา นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง อีกหน่อหนึ่งได้บ่เนาะ ได้อยู่ นี่ครับ ตัวนี้ออกบักยาวหนึ่งพุ้น เอาบ่ได้ดอกพี่น้อง พี่น้อง หน่องามๆ จกเอาก่อน บ่ได้เอามีดมาจำเขา นี่ครับ อีกหน่อหนึ่ง นี่ครับ ทางพี้อีกหน่อหนึ่งเนาะ กำลังเกิดหลาย นี่ครับผม เบิ่งอ้อมกอก่อน มีแต่หน่อสั้นๆ เอาไว้ก่อนพี่น้อง โอ้ ตัวนี้พอได้อยู่
เห็นหน่อใหม่
นี่ครับ ตัวนี้หน่อหนึ่ง หน่อน้อยๆ แต่ยาวอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ มีแต่ฮอยเพิ่นเก็บไปแล้ว อ้ายเอ้ย โน่ตะเปาะ เปาะตะแปะบ่เอานำดอก มีแต่หม่องเขาเอาไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาเลิกงานวันอาทิตย์มาเนาะ ในสามหน่อพี่น้อง หน่องามๆ ครับ อีกหน่อหนึ่ง สามหน่อ งามๆ ครับ เดี๋ยวทางพี้อีกสองหน่อพี่น้อง นี่อ่ะ หน่อนี้เอาอยู่บ่ สูงแต่เอา เอาโลดละ นี่ครับ กอเดียว เริ่มสิฮกแล้วพี่น้อง โอ้ สูงเบิดแล้วครับ นี่ครับ เหลือบ่กี่หน่อ โอ้ย โอ้ย หน่อหนึ่ง เอา ส่ำนี้ก็เอาครับ ได้อยู่หน่อนี่ หน่อนี่ได้บ่ นี่ครับผม ทางพี้ มีบ่ มี สูงแล้วครับ ไปลุ้นไปชมอีกจักหน่อย จักหน่อยก็สิออกจากป่าแล้วพี่น้อง อีกหน่อหนึ่งพี่น้อง โอ้ย อวบๆ เลยพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งหน่อ มันกำลังแทงออกพี่น้อง นี่ครับ มันหน่อบ่ใหญ่ ถ้าหน่อใหญ่สิเอาอยู่ มันบ่ยาวแหม หน่อก็หน่อจ่อยๆ พี่น้อง จ่อยก็เอา ขอให้มันยาว อีกหน่อหนึ่ง โอ้ ตัวนี้อวบดี บ่ยาวก็อวบ นี่ครับ โอ้ เกือบแนมบ่เห็นพี่น้อง สายตา นี่ครับ นี่ครับ อีกหน่อหนึ่ง เสื่องตาดีขนาด ไปครับพี่น้อง มืดแล้ว ออกจากป่าก่อน โอ้ย มืดก็พอปานนั้นพี่น้อง ยามถ่ายก็ได้ใส่แฟลชโทรศัพท์เอา นี่ครับพี่น้อง ผลงานของเฮาแลงนี่ ได้สามสอบครับ บ่ฮอดสามสอบดอก สองสอบกว่าๆ ครับพี่น้อง เบิ่ง มืดคือแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนล และทีมงาน สำหรับคลิปนี้ผมและเชฟ และแม่บ้านขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับผม มืดแล้วพี่น้อง กลับบ้านกลับซองก่อนครับ บ๊ายบายเด้อพี่น้อง